สวัสดีจ้าเบนดอก เออ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องวันนี้พามากิน ไข่เจียว ต้มตีนไก่พี่น้อง ต้มแซ่บตีนไก่ยั่วๆจ้าคนนั้นไม่ได้ตีนนี่ไง มามามาพี่น้องเข้าสิล่วงหน้าไปก่อนแหวนเพชรเลยนางพระท่านพร้อมบันไดใส่อะไรถ้าได้ครบ <laughs> สดน้ำสดน้ำโกโก้แล้วพี่น้อง ในตะกร้านี่ ในตะกร้านี่ก่อนถ้าได้ซัก ไข่เจียวร้อนๆเลยจ้าเจียวมาจากเตาใหม่ๆโอเที่ยงอีกแล้วเมนูวันหยุดเมนูวันหยุด อืมหอม อืม อืม ตีนไก่ต้มไปเปื่อยเลย อืม
ทำไมไม่รู้จักซักให้ฉันนี่ ฉันจะได้อะไรใส่นะกูติดไว้
<laughs> กินเขาแล้วเนี่ย อืม ว่าสิต้มซุปเปอร์แต่ว่าลืม ลืมเหมือนบอกพริกเขียวพี่น้อง
ไม่ให้ข้าวลูกมาเหรอ
ให้แล้วไม่เอา เอาจ้าอ่ะ อืม มามามาต้องหนาไปไกลเติมไปด้วยเนี่ย
น้ำมีกิน
น้ำมามาแล้ว นั่งเลยขาแต่คน อืม ตอนต้มน้ำซุปเดี๋ยวเว้ยตามไปแปดบาทสิบบาท
มาเร็วค่ะ นั่งยังไง เข้าหรือเปล่าไม่รู้
น้ำมาอีกเลย พาดฉันเลยก็ได้
แคบเนาะสู เธอคือไปทำตัวน้อยๆนี่
ช่วยช่วงนี้เหรอคะ ฉันลุกไปเบิ้งวะ
มันใกล้ไกล เดี๋ยว
โอ้
มันก็กดค่ะกดแน่แท้
เอากุจิลากมาเนาะ
แหม เก็บเลยบัดนี้
โอ้ยได้ท้ายยาให้ดอก
เนี่ยเก็บออก
อืม
ซื้อโต๊ะให้ฉันนั่งกินข้าวเลยนะ ฉันบ่มีโต๊ะกินข้าวเลยนั่งโดนก็ไม่ได้
เป็นหยัง
ปวดขา
ตัดขาถิ่ม
อืม แซ่บบอ
จับผัก
ปวดขาคุณเลย
เปื่อยดี
อืม เอ้ย
อืม หลงค่อยเดี๋ยวเนาะ
บ่
มาน้ำกัน
บ่ ต่างอาหูต่างมานั่งมองหน้ามองตานี่กูนี่เอ้า ให้ก็บ่กินเด้อหนีเด้อ นุกเขาเด้เนี่ย
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนใส่ใบยี่หร่าหอมๆเลย
อืม เหมือนเท้าไอ้ตึง
อืม
อืม
อืม โหแบบ ถ้าเขาต้มแบบนี้ไม่ต้องแต่ง
ใส่หม้อ
ผักอีตู้หรอกใส่หยัง ว่าหยังบ่หอม ยี่หร่านี่หอมดีขนาด
ว่ามันต้องต้มใส่หม้อ
อืมต้มใส่หยังล่ะ
อืม
แซ่บขนาด <coughs> ลักไปตลาดจะนั่งท่านตื่น
ลักไปแอบ แอบไปหาผู้สาว
คิดอกุศลเถอะ
จะไม่ให้คิดยังไงโทรศัพท์ก็ไม่เอาไป
คิดดีไม่ได้เลย
ให้ฉันติดต่อยังไง
ประกาศหา
บอก ถ้าจะไปก็บอกกันดีๆไม่ให้ไปดอก
หนูมาหายน้ำเด้อ หามาได้แล้วเด้ อืม
จริงๆฉันต้องอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ฉันก็ว่าฉันก็เป็นเคี้ยงๆว่ะ
ดูดิ
มาผิดสุด ตัวมาฝั่ง
อืม
อันนี้ลูกพับด้วยพี่น้อง สองหน่วย
อืม บ้านเธอเรียกอะไร กะเพราเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
บ้านฉันเรียกกะเพราใหญ่
เรื่องยี่หร่าละ ไม่รู้อ่ะบ้านเขาไม่เคยมีเลยเลยเธอ เพิ่งมึงเรารู้จักนะไม่แต่กะเพราธรรมดา
บ้านเธอก็กินแต่ผักในตู้
อืม อืม อีสานเนาะ
อ๋อบ้านฉันบอกอีสานบอก
อืมบ้านเขาเขมร เขมร
บ้านเธอลาว
เขมรไทย กูว่าเขาไม่จบอยู่
<laughs>
บ่อยอย่างเป็นอย่างมันเนี่ย ของขาดบ่
อืม ช่วยจ้า
อืม มันหัวจกตาเลย อันนี้เขาเรียกกะเพราควาย นั่นปะ
บอก กูก็บอกกะเพราใหญ่กะเพราใหญ่มาควายมาแต่ใส่อีก
อ๋อเขาเรียกกะเพราควายไม่ดี
บอกเพราใหญ่
แล้วแต่มึงจัด หรืออยากกินข้าวปลาอิ่มแล้วไหม
อืม
อืม ยอดปลาค้าแม่หน่อยก็ส่งเลยวะ
มะนาวไม่ลด
อืม
อืม ทรงสิคึมๆจังใดไม่รู้
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม แรงมากกับฝนตก
อืม
งานงานปากน้ำ สิบสองมือ ฝนตกไปแล้วสิบมือ ตกพักตกนะ แต่ป่านนั้นคนก็หลายหลาย ไข่เจียวเนี่ยต้องเจียวกินร้อนๆเด้
คันเย็นแล้วก็บ่แซ่บ ไปเก่า
บ่เชื่อบ่เห็นกินอีกเทื่อ
หืม
อิหยังล่ะ ระวังตังเก็บตกแล้ว อืมคล่องคอ อืมเดี๋ยวขึ้นเรือแดงนั่นแหละ
กินไปกี่ขาแล้ว
คือ
มันเพิ่งกินได้อันเดียวเอง
เป็นหยังอยู่
แทะอยู่ไหมกินบ่ทันเธอเว้ย กินเร็วๆ เนาะ ตังนะ อืม
อืม อืม แบบ ตัง รออะไรรออันนี้ส่งจากแม่เหรอ
ข้าวหมดแล้ว จบก่อนก็ได้นะ
อืม
ยาวก็ไม่มีใครดูหรอก
น้าปวดเขาก็เบิ่งมาจบ
อืม
ไปจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะกินข้าวบ่อิ่มดอก <coughs> สำหรับมื้อนี้ ต้มไก่ต้มตีนไก่ไข่เจียวแซ่บคือเก่าพี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า เอาชนะกูซาเวทเนี่ยก็ชนะกูซา
ไปเร็วๆกูหิวข้าว
กูถามหิวน้อยหิวมากไม่มาก
เอากินแล้วมากหน่อย